เราเชื่อมาระโกสิบหกว่ายังไงเมื่อมีคนป่วยที่ไหนให้เราวางมือคนป่วยคนไข้คนเหล่านั้นจะหายโรคอาเมนแล้วเราก็เห็นการอัศจรรย์และหมายสำคัญมากมายในพระคัมภีร์นะคะที่ขอรับการรักษาโรคแล้วได้รับแล้วหายจากอาการเจ็บป่วย นะคะ ดังนั้นเราทำยังไงเมื่อเราฟังพระสัญญาเหล่านี้เราก็อธิษฐานให้กับตัวเราเองผ่านทางรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูลูกได้รับการรักษาให้หายแล้วอาเมนมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่นเขาจะวางมือคนป่วยคนไข้และคนเหล่านั้นจะหายโรคเอาล่ะตอนนี้สายฝนก็เจ็บที่นิ้วมือนะคะ เจ็บแบบว่ารู้สึกเจ็บๆตึงๆที่นิ้วมืออย่างนี้ค่ะก็วางมือพระเจ้าพระบิดาลูกเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนลูกอธิษฐานตามพระสัญญาของพระองค์ว่าผ่านทางรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูลูกได้รับการรักษาให้หายแล้วการเจ็บนิ้วทั้งหลายจงหลุดออกไปบัดนี้ลูกพูดลงไปยังที่นิ้วทั้งสิบนิ้วของลูกว่าจงหายเจ็บนะบัดนี้ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ได้แบกเอาหอบเอาความเจ็บความตึงอาการเจ็บนิ้วทั้งหมดนี้ไปแล้วลูกจึงได้รับการรักษาให้หายดีขอบคุณพระเยซูลูกได้รับการรักษาให้หายแล้วอาเมน อาเมนอาเมนอ่ะลองเช็คดูสิ มันก็ยังมีตึงๆอยู่เนาะ อย่างเงี้ยแล้วยังไงต่อขอบคุณพระเยซูที่ลูกได้รับการรักษาให้หายแล้วอาเมนกระดูกแห้งเอ่ยจงมีชีวิตขึ้นอาเมนอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคขัดขวางเอ่อ เป็นเชื้อโรคเป็นอะไรก็ตามที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราเจ็บมือเนี่ยนะจงหลุดออกไปในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนลูกรับชีวิตของพระองค์เข้ามาในนิ้วมือทั้งสิบนิ้วของลูกอาเมนลูกรับการรักษาเข้ามาในนิ้วมือทั้งสิบนิ้วของลูกขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ผ่านทางรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูลูกได้รับการรักษาให้หายดีแล้วเอเมนลูกพูดชีวิตของพระองค์ไหลเคลื่อนเข้ามาในนิ้วมือของลูกในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนขอบคุณพระเจ้าพระบิดาที่พระองค์ทรงรักลูกและพระองค์ให้พระเยซูคริสต์นั้นรับเอาความเจ็บนิ้วไปหมดแล้วลูกจึงได้รับกลับมาซึ่งการหายดีอาเมนพระเจ้าพระบิดาลูกเข้ามาอธิษฐานขอรับสติปัญญาด้วยในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินพระเจ้าพระบิดามีอาหารใดการกินใดๆที่มันทำก่อให้เกิดการเจ็บของลูกขอพระเจ้าทรง สอนลูกทรงเตือนลูกทรงบอกกับลูกด้วยที่ลูกจะ รู้ขอการสำแดงจากพระเจ้าด้วยเพื่อที่ลูกจะดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องพระเจ้าลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงรักษาของพระองค์พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับยาที่ลูกไปหาหมอมาแล้วหมอคุณหมอให้ยามาทุกครั้งที่ลูกกินยาลูกอธิษฐานอวยพรว่ายานั้นเป็นเหมือนพระกายของพระเยซูคริสต์เมื่อลูกดื่มน้ำลูกอธิษฐานว่าน้ำที่ลูกดื่มนั้นเล็งถึงพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ลูกกินเนื้อและดื่มเลือดของพระองค์ลูกเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ลูกเป่าประกาศว่าลูกได้รับการรักษาให้หายแล้วขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนอาเมน เนี่ยค่ะก็สายฝนเนี่ยเจ็บนิ้วมานะคะก็อธิษฐานมาวันนี้หายหรือยังยังไม่หาย แล้วยังไงต่อ ก็อธิษฐานไปเรื่อยๆอาเมนไหมคะอธิษฐานด้วยท่าทีแห่งความชื่นชมยินดีมีสันติสุขแล้วเราก็มีการกระทำควบคู่ไปด้วยทำยังไงบริหารนิ้วใช่ไหมคะแช่น้ำอุ่นให้มันหายเจ็บปวดคุณหมอให้ยามาก็กินไป ดูแลเรื่องอาหารการกินว่าอะไรที่กินแล้วมัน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 เขาเรียกอะไรมันมีผลต่อการเจ็บข้อเราก็หลีกเลี่ยง เราจะไม่ต้องร้องไห้ตีโพยตีพายว่าทำไมไม่หายสักทีทำไมพระเจ้าไม่รักษาฉันทำไมไม่หายสักทีผ่านไปอาทิตย์นึงแล้วผ่านไปสองอาทิตย์แล้วนี่เป็นเดือนแล้วยังไม่หายอีกเราอย่าไปมองว่ามันไม่หายเรามุ่งมองไปที่เราจะต้องหายอเมนไหมคะพอถ้อยคำพระเจ้าบอกว่าเราหาย เราอธิษฐานแล้วมันยังไม่ได้หายทันทีทำยังไงเราก็ไปหาหมอหาหมอแล้วหมอให้ยามาเราก็กินยาหมอบอกว่าเราต้องยานวดหมอบอกว่าเรายากินเราก็ทำตามนั้นและอาหารการกินอะไรที่เราควรหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บตามข้อเราก็หลีกเลี่ยงเราไปเดินออกกำลังกายเรายืดอะไรเขาเรียกอะไรทำการบริหารนิ้วนี่คือส่วนของเราและเราเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าแล้วเราอะไรอีกยังไม่ได้ทำเราทำหมดแล้วค่ะดังนั้นเราไม่ต้องรู้สึกสงสัยความเชื่อคือความมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้ามันมีวาระป่วยมันก็จะต้องมีวาระหายอาเมนไหมคะดังนั้นวันเวลาเป็นของพระเจ้ามันจะหายหนึ่งเดือนมันจะหายหนึ่งอาทิตย์มันจะหายทันทีเลยมันจะหายสองเดือนมันจะหายสองวันอีกสองวันค่อยหายอันนั้นไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของพระเจ้าแต่ขอให้เรามีท่าทีแห่งการ เชื่อขอบพระคุณว่าขอบคุณพระเจ้าลูกหายแล้วอาเมนอาเมนขอบคุณพระเยซูลูกหายแล้ว เบาเลยนะเนี่ยแต่อันนี้วันนี้เบาขึ้นเยอะเลยฮาเลลูยาเห็นไหมคะขอบคุณพระเยซูลูกหายแล้วอาเมนอาเมนอาเมนขอบคุณพระเยซูที่ชีวิตของพระองค์ไหลเคลื่อนเข้ามาทีนี้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราเนี่ยในประจำวันอย่างเช่นสายฝนเนี่ยเจ็บนิ้วใช่ไหมก็ทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรต้องทำก็ทำไปแหละแต่ว่าเวลารู้สึกแบบจับอะไรแล้วมันเจ็บปุ๊บเนี่ยก็จะพูดว่าขอบคุณพระเยซูที่ลูกหายแล้วอาการเจ็บจงหลุดออกไปเดี๋ยวนี้เลยขอบคุณพระเยซูทำอะไรไปก็คิดถึงแต่ว่าพระองค์ตรัสว่าผ่านทางรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูลูกหายแล้วลูกเชื่อขอบคุณที่พระองค์ทรงรักษาลูกเพราะว่าพระองค์ทรงรักลูกและลูกเชื่อในพระสัญญาของพระองค์อาเมนขอบคุณพระเยซูอาเมนชกดาหารกดาปาลูกพูดชีวิตลงไปโฮรกดาปาปาปากาขอพระเยซูอธิษฐานเผื่อลูกด้วยเชกเกดหังกดามังกรันตะขอบคุณพระเยซูอาเมนดำเนินชีวิตต่อไปอาเมนเห็นไหมคะดังนั้นอย่าไปท้อใจในอะไรทั้งสิ้นนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเลยเห็นไหมคะว่าบางครั้งเราไม่ต้องไปสงสัยพระเจ้าว่าทำไมอธิษฐานแล้วไม่หายทันทีหายก็คือหายหายวันไหนเวลาไหนเดือนไหนไม่เป็นไรแต่มันจะหายแน่นอนจงเชื่อและจงยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าบอกหายก็คือหายอาเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับฤทธิ์เดชแห่งการรักษาของพระองค์ได้ไหลเข้ามาสู่นิ้วของลูกแล้ว ลูกหายดีแล้ว ขอบคุณพระเยซูคริสต์อาเมน อาเมน ค่ะ ก็หนุนใจนะคะสำหรับใครที่เจ็บป่วยอธิษฐานแล้ว เราก็อธิษฐานต่อไป มีท่าทีแห่งการรอคอยที่เป็นท่าทีแห่งชัยชนะ ไม่ต้องไปนอนโอดโอยว่าฉันทำผิดบาปอะไรหรือเปล่าทำไมนะฉันจึงไม่หาย เพราะอะไรยังไงทำหรือยังคะออกกำลังกายทำแล้วค่ะ กินหรือยังคะยากินแล้วหาหมอหรือยังคะหาแล้วค่ะนวดหรือยังคะนวดแล้วค่ะ อธิษฐานหรือยังคะอธิษฐานแล้วแล้วจะให้ทำยังไงอีกคะก็เชื่อไงคะง่ายสุดอาเมนไหมคะความเชื่อคือความมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้านำข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับการรักษาโรคมาพูดซ้ำไปซ้ำมา พระเจ้าทรงรักเรา และพระองค์ทรงรักษาเราไปแล้ว โดยความเชื่อเรารับมาตามเวลาของพระเจ้าวาระของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ